โอ้ยคุณยาย โอ้ล้มล้มล้ม
ครับ
โอ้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 หอบผ้ามาให้ลูกชาย โอ้ย
ปานนั้นเลยบอกไม่ไงขอบคุณหลายๆครับโอ้ย
เรียกลูกไปเอาก็ได้
เอาแล้วนี่ผ้าใครเนี่ย อันไหนของแม่ แม่เนี่ย
โอ้ห่อผ้าขาวมาให้อย่างดี
อ๋อขอบคุณครับเอ้าแม่ไว้เช็ดมือเช็ดหน้า เอามา
โอ้โห วันนี้เราขอนำเสนอนะคะนักวิ่งนะคะ ไม่ได้วิ่งเฉพาะวันที่1กับวันที่16เท่านั้น นักวิ่งของเรา
ครับ ครับ
ไปวิ่งที่ไหนมาพี่นุสนามมาเนี่ย
ปล่อยตัวหน้าโรงเรียนเบญจมะ
อ๋อ โอ้
เข้ามาทัก
อ๋อคือน้ำลวกต้องเปลี่ยนนะเพราะว่ามันขุ่นเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นแป้งจากเส้นจากอะไรเงี้ยมันขุ่นนะถ้าจะตั้งหม้อก็ต้องเปลี่ยนน้ำนะคะ ส่วนทางโน้นก็กำลังคัดแยกมะเขือนะคะเพื่อส่งให้กับคนที่สั่งซื้อไว้ เอาได้มาอีกเครือแล้ว อันนี้เป็นน้ำว้านะคะ เครือนี้อาจจะหวีไม่ค่อยเยอะแต่ว่าก็ลูกแน่นมาก อันนี้คือพริกหน้าบ้าน
หน้าบ้านครับ
ได้อย่างนี้เลยเหรอ
ของเผ็ดครับของเผ็ด
โอ้
เยอะแยะ
ได้เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
เครือไหนอ่ะพี่วัน
นี่
อ๋อในนี่เหรอ
เดี๋ยวนะ
โอ้ลูกยาวมากเลยนะไหนเครือไหน
เนี่ย
เครือนี้งาม
นี่เนาะ งามมาก
ดีไหม
นามสกุลเครืองามเลยเนี่ย
อย่าให้มันเข้าลึกขนาดนั้นเดี๋ยว
ลงดินแน่นอน
ตั้งหลักก่อนนะ
อ๋อรู้แล้วเพราะคนตัดเตี้ยไง
ก็สุดเอื้อมละเอื้อม
ไม่เหลือ ว่าแล้วโอ้ย
อุ้ยกระแทกเลยจ้า
เดี๋ยว
เป็นไงคะ
โอ้ยเลยว่ะ
ผ่านโปรไหมคะ
ผ่านโปม
อันนี้ไม่ผ่านครับอันนี้ไม่ผ่าน
มันหนักอ่ะ
เรือมันใหญ่
แต่เครือมันหนัก
ฟันสิฟันมันขาดก่อนสิ
เดี๋ยวมันจะกลิ้งนะ
ไม่จริง
โอ้โห
โอ้
เกลือนี่อย่างใหญ่ครับพี่น้อง
ดูข้างบนเหมือนไม่ใหญ่ พอลงมาแล้วใหญ่มาก
สองคนหามอ่ะ
แต่ว่า เอ๊ะมันยังเหลี่ยมอยู่นะเว้ย ได้อยู่เนาะ
ได้เลยครับ
เขา
มา
เดี๋ยวเอาใบ
เซ็นเซอร์มาเขาเซ็นเซอร์แล้ว
เราใบตองมารองหน่อยไหม ลูก
1 2 3 4 5 6
อันนี้น่าจะไม่ได้นะ
7 8 9 9หวี
อันไหนไม่ได้ก็
แต่เสียหายหวีสุดท้ายครับ
เอาอันไหนไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ
เอาไว้กิน
เพราะว่าอันนี้
<laughs>
ไม่ผ่านโปรตรงนี้แหละครับนี่ครับ
หวีสุดท้าย
อาจารย์ครับอาจารย์
เขาตั้งใจไว้ให้เรากิน
โอ้ไม่งั้นไม่ได้กินนะถ้าเกิดไม่ช้ำไม่หักไม่หลุดเนี่ยเจ้าของสวนไม่ได้
เป็นเทคนิค ใช่
ไม่ได้กินครับโอ้
กิน
เอาให้มันแตกอีกสัก2หวีแล้วกันนะน่ะ
ตอนนี้
<laughs> เอาอีกอะฮะ
เรือมันใหญ่มากเลย
เอาอีกหนึ่งหวีอีกหนึ่งเครือ
ต้นมันน้อย
ใช่ใช่ต้นมัน
อู้ทำไมเบียดกันจัง
ไม่เยอะ
แปลกเนาะ
มันกอดกันอยู่เลยนะนะ
กอดกันเลยอ่ะอึบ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 โอ้
อันนี้ก็ไม่ผ่านครับ อันนี้ก็เละครับ
เครือมันหนัก
โอ
โอ้้ยลงน้ำสงสัยเราจะได้กินอีกแล้ว
ย
โอ้ได้กินแล้วได้กินแล้ว เครือสุดท้ายที่น่าจะได้กินอยู่
มันอยู่ลึกอ่ะ
ลงเต็มๆเลยครับ
โอ้หนอก
ไม่เสียหายนะเนี่ย
เหรอ
เพราะว่ามัน
อันนี้ไม่เสียหายเพราะมันเอาอันนี้ลง
ผมว่ามัน
เป่งดีอยู่นะ อันหวีไหนไม่สวยเราก็เอาไว้กิน
โอ้เต็มรถพอดี
สองหวีเต็มรถครับ
สองเครือ
สองเครือเต็มรถครับ
มัน ภาพสั่งกี่หวีเอ้ยกี่เครือ
20
ขนไปแล้วจ้าเอาไปย่อยนะคะ ปึ๊บโอ้โห
เนี่ย
แข็งแรงแข็งแรง
ผมย่อยไว้ปรากฏว่าพลาดหนึ่งจึกอันเนี้ย
อ่ะได้กินละ
ได้โอกาสของคุณละคุณรัชนี อันนี้ก็คุณรัชนีนะฮะ
อันนี้เหรอ
นะ
อันนี้เหรอ อันนี้ให้กินเหรอ
อันนี้ก็ด้วยนะฮะเอา
โอ้ย
แซบอยู่เด้เอาไปตำเมียงคุณเดี๋ยวนี้
พ่อใหญ่ มันผิดหลักนะพี่ อันนี้ขายหมดก่อนกินไม่ได้นะต้องกินให้พอก่อน
อันนี้ด้วย
ก็คุณนั่นแหละเป็นคนชอบพูดอ่ะปลูกขายเลยปลูกขายเลยปลูกขายเลยอ้าวคุณนะ
ขาย <laughs> พอขายจริงๆไม่เหลือกิน
พอขายจริงๆอ่ะโอ้ย เอามีดนี้ไหมโอ้โห
ไม่ลูกเมียนนี่ไม่ได้
โอ้มีดนั้นดีกว่าโอ้เขามีของแท้เว้ย อันนี้ของ
อันนั้นของปลอม
เข้าไปเสี่ยงไว้ในห้องนะ
ของไม่เสี่ยงหายสิ
<laughs>
ไม่รู้ไปไหนหมด
มันจะไม่อยู่เป็นที่เป็นทาง ตอนเราจะใช้แล้วมันลำบากหายาก
ปั๊บปั๊บ
ก็เรียกว่าเป็นของใครของมันแล้วกันอะอาวุธใครอาวุธมัน
นี่ของผม
<laughs> ไม่ได้เรื่องเลยอันเนี้ยเสียไปหนึ่งหวีเลย
เห็น
มันจึ๊กมันเลยไปหน่อย
เห็นอาวุธช่างสำราญยังครับ ใช้อย่างเงี้ยครับ
มือดึง
ดึง ดึง
ใช้มือ5 นิ้วเลย
เขาจะเหมือนกันนะช่างสำราญช่างสำริน
โอ้ย
เอานั่น
เอามานี่ถ้ามันเสียเอามานี่
เรียบร้อย ไหนดูดิ
อะไร
พลาดไปหนึ่งจึ๊กนี่เห็นไหมนี่
เป็นไรหรอก
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามันไม่เต็มก็เอาไว้กินได้นะคะเห็นไหมแปะปลายมัน
นี่ไง
ไม่เต็มเท่าไหร่ เอามาค่อยกินเอง
เอาไว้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 
เดี๋ยว
เอ้ยมันไม่สองชึบเนาะรอยเนาะ
นี่พลาดไปหนึ่งจึ๊ก
เนี่ยมันไหลชึบ
ไหน
อันนี้ไม่เป็นไร
บอสนี้โดนอะไรล่ะ
พี่พอลองกระตุกปุ๊บ
ฮะ อันนี้โดนอะไร
โอ้กระตุกปึ๊ด
ไม่มันก็แข็งไง
ได้เลย เอาเหรอ
พี่โจอันนี้โดนอะไร
เออ มันก็แข็ง
โดนมีดโดนมีด
ไหนโอ้พี่โจอะ
นี่ไงพี่พลาดนี่ไง
ไม่เป็นไรนิดเดียว
สวยมากเลย
เออ
เฮ้ย
เนี่ย ก็ใช่สิ
อันนี้ไว้กินแล้วกัน
อุ้ย ฮอลแลนด์เอาทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่พี่โจต้นนั้นลูกค้าเอากินสุก
พี่กำภูเก็บลูกอ่อนมาปะเนี่ย
ไม่อ่อนไม่อ่อน
ไม่เอานะ
อันนี้สีนี่เหรอ
เออ
อุ้ย
ผมว่ามันจะหักเยอะ
เนี่ยอันนี้เดี๋ยวเก็บ อันนี้ให้รัชนีก่อนลูกนี้เอา
เว้ยว่าน่ะเห็นไหมมันยุบ
แสดงว่าเขา
เอาลูกนี้เอา ไป
อันนี้มันมะม่วงใช่ไหม
มันจะล้มทับต้นมะละกอหัก
มันคือมะม่วง
นั่นน่ะ
สวยสวยจ้า
กำลังเลยอ่ะ
เหลืองหมดแล้ว
ลูกข้างล่างนะเอาหมดเลย
นั่นน่ะ
ลูกนั้นก็เหลือง
เพราะมันเริ่มเหลือง
พอดีเขาสั่งกินสุกด้วยไงก็เลย
สวยสวยจ้า
โอ้ยนี่เราทำงานเป็นระบบนะคะ
สวยสวยจ้า
นี่เหมือนกับสายพานลำเลียงเลยนะครับ
พอยัง
ต้องมามองไว้ก่อนไง
สนุกสนานเนาะ
อย่าเอา
โอ้ตกใจหมด
นี่ถ้าเอาลูกล่างนี่ใช่
อย่า
สนุกอ่ะ
พอ
สายพานลำเลียง
ทีนี้เอาแขกดำทีนี้
แขกดำ
แขกดำมันต้องพาหุรัดแหละ
เอากี่ลูกแขกดำ
แขกดำ สักสองใบก็ได้
ที่ไหนอันนู้นเหรอ
นู่นนะเอาต้นนู่นเลย
ไม่ได้หมดอ่ะ
นี่มันเลย10แล้วนะ
อ้าวพี่โจ้ดึงไวมากรอบแรกอ่ะ
ไม่เป็นไร
โจ้ดึง8
มันมีแหลมก็ไม่แหลมเนาะมันมนเนาะ
พอหรือยังน้องภาพ
พอแล้วค่ะ
มันมีลูกหนึ่งที่คุณยายน่าจะกินได้เลย
ได้เลยก็เอาไว้
เนี่ยลูกเนี่ย ใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้หรือ
ลูกนี้
<laughs>
อ๋อ
ฉีดเลยจ้า โอ้โห
เอาล้างเดี๋ยวฉีดให้โอ้ย
พี่โจลา
ไม่เดี๋ยวฉีดอย่างนี้ก่อน
ไม่ต้องลา
เดี๋ยวเปียก
ถอยไปก่อน ฉีดก่อนฉีดก่อนถอยไปก่อน
ไล่ก่อน
เปิดได้อีก
เห็นไหมมันมีมดนะคะเพราะว่าอันนี้คือสวนที่เป็นเกษตรที่ไม่ต้องใช้ยาไงเขาก็หนีขึ้นต้นไม้เข้าบ้านบ้างอะไรบ้างเข้าไปในแอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันเย็นมันเข้าแอร์บ้าง
มันเย็นนะ มันก็อยากอยู่ทุกที่
ยังไม่รู้เลย โอ้ยถนอมมากเลยนะคะโอ้ค่อยๆยกโอ้ย โอ้ย คือกลัวเป็นบาดเป็นแผลว่างั้น มันหนักกว่าบีกล้วยตั้งเยอะเลยใช่ไหมลุง มันออกแรงเยอะ
หนักครั้งเดียว
แต่มันไม่ต้องอีกหลายรอบว่างั้น เห็นไหมอาจารย์ถลุยเขาจะผ่านโปรก็ตรงนี้แหละ เอาไปกินก็ได้จะได้แบบมีพลังงาน
อ่ะพี่ตุ๊กไส้กรอกไส้กรอก อันนี้ไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูไส้กรอก
ซี่โครง
แล้วก็แหนมซี่โครงแหนมสามชั้น
นี่แหนมเนี่ย
ครับผม
ใส่แหนมซี่โครงค่ะ
อันนั้นเป็นแหนมซี่โครง อันนี้เป็นแหนมสามชั้นอันนี้ไส้กรอกเนื้อนี่ไส้กรอกหมู กินไส้กรอก กับไอ้นี่ดีกว่าอุ้ยอุ้ยร้อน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 
ร้อนเหรอ
ร้อนจ้าอุ้ยออกมาจากเตาใหม่ๆร้อน หอมสมุนไพร นี่ ผักจากสวน กินกับไส้กรอก
อุ้ยลืมเก็บผักกาดหิน
ครับ ได้กวางตุ้นมาแทนวันนี้ลืมเข้าสวนประกาศหิน
ลืมผักกาดหินเลยพี่ลินลืมสนิทเลย
อันนี้ไม่ขาย
อันนี้เป็นกวางตุ้งค่ะ ผักกาดหินน่าจะโตขึ้นมาอีกเป็นเซนอะ
อันนี้แหนมสามชั้นนะฮะ แหนมสามชั้น พันแบบกินเมี่ยงกันเลย แหนมสามชั้นอร่อยนะฮะ สำหรับใครที่ชอบ สไตล์แหนมนุ่มๆเพราะว่ามีเนื้อ มีส่วนที่เป็นมันของสามชั้นนะครับ แล้วก็มาทำเป็นแหนมนะฮะไม่มีการแต่งสีไม่มีการแต่งกลิ่นนะฮะ ความเปรี้ยวพอเหมาะพอควรอร่อยมากนะเป็นอาหารกิจกรรมอันหนึ่งที่ ลองสั่งไปดูแล้วก็ทอดนะครับวิธีการทอดก็คือน้ำมันอ่อน ทอดไฟอ่อนๆนะครับอย่าไปทอดไฟแรงมาก นะฮะหรือจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันพวกนั้นก็ได้นะครับ
เปิดร้านเหรอจ๊ะ <laughs> ขุนคาแคร์ค่ะโอ้โหทำไมอุปกรณ์ หลานขุนเยอะอย่างนี้
อุปกรณ์คุณคาแคร์จะเปิดร้านคาแคร์เปิดร้านทำขนมโอ้หลายอย่างนะ
โอ้ อ่าดูรถอะไรมาแล้วนั่นน่ะ
ครับ
อันนี้ขนอะไรอ่ะ
ขนปูนครับ
อ๋อขนปูน
รถขนปูนเขาทำข้างหลังครับพี่
อ๋ออ่ะแล้วนี่รถคันนี้ขนอะไรคะคันเนี้ย
อันนี้ไปขนอ้อยมาครับไปขนอ้อยมาให้ยายทองนาคครับนู่นครับแผ
เหรอ โอ้โห
นกสับอ้อยอยู่ทางโน้นฮะ
โอ้โห
ผมว่าอ้อยเรานี่ผมจะอวดรัชนี อ้อยลำใหญ่มากและอร่อยมาก ตอนนี้เรากำลังต้องการ เจ้าภาพเครื่องหีบอ้อยนะฮะเครื่องแบบว่าไม่ต้องเคี้ยวอะครับ
แม่พอมีบ้างไหมคะ <laughs> มีเสียงหัวเราะมาจาก
เครื่องดูดิลำอ้อยของเราดิเพชรดูดิ
เอาเรามาดูมาดู
อ้อยอร่อยมาก
ใหญ่มาก
แล้วลำใหญ่มาก
ทำไมใหญ่อย่างนี้
หวาน
โอ้ยเลี้ยงร้านไม่ต้องห่วง
เนี่ย
โอ้
ดูดิ
มันสุพรรณ51ใช่ไหม50 หรือ 51 ไม่รู้
ก็เหมือนกับดินดีเนาะอยู่นี่ทำไมไม่เห็นใหญ่อย่างเงี้ย
ใหญ่แต่ไม่มีคนกินตอนนั้นน่ะ
จริงป่ะ
เดี๋ยวเราเปราะดีด้วยนะ เปราะดีด้วยเดี๋ยวมะนาวกำลัง
โอ้โห น้องๆ เอ้ยหวานกว่าอ้อยก็ยิ้มนี่แหละจ้า เอาอย่างนี้เครื่องหีบเนี่ย เอายังไงเครื่องหีบ
ก็ไม่เอายังไงครับคุณรัชนีซื้อวันนี้ผมไปขนวันนี้
<laughs> ไม่พี่เพชรมันจะคุ้มไหมมันมีกี่ลำ
คุ้มสิ
มันมีกี่ลำ
บริหารการดีกว่ามั้ง
อะทำอ้อยควันดีกว่าเนาะ
เฮ้ยเอามาใส่ไอ้นี่สงกรานต์
ไม่ใช่พี่กำภู
เราเอามาใส่ขวด
ไม่
ใส่ขวดแล้วสงกรานต์
อ๋ออ้อยเกี่ยวคืออย่างนี้พี่ถ้าพี่ดูดอย่างนั้นพี่จะได้น้ำตาลเยอะมาก
เอามาใส่น้ำแข็งกิน
ไม่มันไม่ดีต่อคือมันเยอะไปแต่ถ้าพี่ได้เคี้ยวได้ดูดและคายกากอ่ะ
แช่เย็น โอ้ย
มัน feel มันได้จริง
ฟิวมันได้
feel มันได้
โอ้ยบ่อยากออกกะคา
จริงๆ มันไม่คุ้มพี่จะเอามาตั้งให้ฝุ่นเกาะทำไม
หีบอ้อยกะเว้าเถอะ
เออ แล้วรถคันนี้เนี่ยซ่อมเรียบร้อยผ่านไป1 เดือน
เขาไม่ได้เป็นอะไรนะครับ
เอาแล้วทำไมสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
เขาเป็น แบตเตอรี่เขา เสื่อมเพราะว่าไม่มีคนสตาร์ทเขา
อ๋อ อ๋อ
ไม่ค่อยได้สตาร์ท
ก็คือเปลี่ยนแบตก็จบเลย
เปลี่ยนแบต
แล้วมีอะไรอีกอะคะ
แล้วก็ เปลี่ยนแบตแล้วก็เขาก็ไปคือไอ้ความรถทั่วไปนะฮะ
อืม
ตรงเนี้ย สักพักหนึ่งอ่ะ ไอเนี่ยพลาสติกตรงนี้มันจะเปราะและแตก
อืม
พอแตกเนี่ยเราจะไม่สามารถ ดันอย่างนี้ดันแอร์ทางทิศทางแอร์ได้มันก็จะร้อนใช่ไหม
เออ อ๋อ
ช่างน้อยแกก็ไปเที่ยวหา
อะไร
อะไรพวกเนี้ย
อืมเป็นมือสองเหรอ
มาใส่ให้ แอร์เย็นฉ่ำ
อ๋อ
แอร์รถรุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นมือสองนะ
มีมือหนึ่งด้วย
เพราะว่าอะไรบางอย่างของโตโยต้าใช้ได้
อะไรใช้กับมือหนึ่ง เหรอ
รถรุ่นนี้ค่อนข้างมาตรฐานนะครับ
รถดีใช่ไหมคะ
นี่ฮะ อย่างเอส โตโยต้ามอเตอร์นะครับไม่ใช่ธรรมดานะฮะมอก
อื ม
โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยคันนี้
อันนี้รีวิวเหรอคะเขาให้มาฟรีๆเหรอคะ <laughs> โอ้ค่าซ่อมเป็นไงคะค่าซ่อม
ครับ ค่าซ่อมตอนนี้แพงกว่าค่ารถแล้วครับผม
<laughs> วิ่งวิ่งเร็วมากแซงเรียบร้อย
แซงแล้วเฮ้ยแต่ไม่แพงค่าซ่อมไม่แพง
เอาคุณคาแคร์ยังไงคะคุณ ไม่ใช่ถ้ารวมๆไง
รวมๆมันก็ธรรมดารถเราก็
รวมๆมันหลายตังแล้วแต่ช่างน้อยคิดไม่แพงอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่แพงไม่แพง
อ่า
ยังรักเขายังรักเขา
เอาอย่างนี้
เดี๋ยวให้ช่างขุนคาแคร์ดูแลคอยดูนะ
อ่า
หลังจากขุนคาแคร์เช็ดเนี่ยมันจะแวบ แล้วเราก็สามารถขายได้
อันนี้เหรอ สามารถอะไรนะ
เราสามารถขาย500,000ก็ได้นะแต่ว่าคนซื้อมีหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ไม่มีคนซื้อ <laughs> คือตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่มีใครซื้อ ไปซื้อถังน้ำล้างรถมาให้หลานหน่อยเฮ้อะโอ้ย
เอาถังแบบไหนลูก ถังล้างรถเป็นแบบไหนอ่ะ
เอาน้ำยาล้างรถดีกว่าหมดแล้ว
เอ้า
คุณอยากจะฟังเครื่องเสียงข้างในของผมป่ะ
อ่ะ
ผมจะโชว์
อะไรนะ
เครื่องเสียง
ไม่อยากฟัง
ผมจะโชว์ให้ดู
ไม่ฟังได้ไหม
เวน เดี๋ยวจะโชว์
ไม่อยากฟังจะดูขุนล้างรถ
โอเคโอเค
อืม
อะไรหมดแล้วลูกมีไหม หมดแล้วเหรอ
เทหมดเลยจะได้ซื้ออันใหม่
แชมพู ไอ้ครีมนี่คืออะไรวะขุนเดี๋ยวลุงจะให้ดู คาครีม
เครื่องเงาเหมือนกัน
เคลือบเงา
เหมือนกันกับตัวนี้แหละ
เบาะใช่ไหม
คันละ150จ้าคันละ150ค่าแค่ค่าขุนค่าแค่ โอ้โห ไม่มีฝุ่นเกาะแม้แต่นิดเดียว
ครับ
งานละเอียดต้องยกให้พี่ขุนนะคะ เป็นไงผ่านไหม
โอ้แวบว่ะ
แวบไหม
นี่ยังไม่เสร็จใช่ไหมลูก
ยังไม่ลงเงาล้างให้เฉย
โอ้โหลงเงาด้วยเหรอ
ยังไม่ได้ลงเงา
ค่าลงเงาเท่าไหร่อะค่าช่าง
น่าจะแพงกว่าราคารถแล้วล่ะ
<laughs>
ค่าลงเงาเนี่ยน่าจะแพงกว่าราคารถแล้วล่ะ
มันต้องลงเงาด้วยเหรอ
นะ
เคลือบสีครับสีมันจะได้ไม่เป็นรอยแล้วก็ฝุ่นมันจะได้ไม่เกาะ
เห็นไหม คือรถถึงมันจะเก่านะแต่มันก็แก่ไม่ใช่ถึงมันจะเก่าถ้าเราดูแลเขาดีนะเขาก็จะดีกับเรานะ
อ๋อ นะ แล้วคุณคิดค่าบริการเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
โอ้แล้วแต่จะกรุณาเหรอฮะ <laughs> มีพยักหน้า
เอาไม่ได้บอกว่าทำฟรีเหรอลูก
<laughs>
<laughs> อะไร
โอ้ยมีลงเงาด้วยเหรอเออดีเนาะ
เคลือบสีครับ
เคลือบเขาเรียกเคลือบใช่ไหม
เคลือบสี
แล้วมีอาลี่ด้วยไหมมีน้ำยาแล้วใช่ไหม ใครซื้อมา
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดออดอ้อน ก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้าน แต่อ้ายบ่เคยหัวซาย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนาเมิดคืนเมิดวัน